Monomax ชวนคุณมาชมเรื่องราวสนุกๆ สุดโรแมนติก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเพื่อนในเกมออนไลน์ คือผู้ชายที่เคยหักอก รับชมกันได้กับซีรีส์ Everyone Loves Me อยากรักเธอไปทุกวันค่ะ สำหรับซีรีส์เรื่อง Everyone Loves Me อยากรักเธอไปทุกวัน เป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้ดัดแปลงจากนวนิยายยอดนิยม นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มสุดฮอต หลินอี ที่เคยฝากผลงานไว้ในซีรีส์จีน Memory of Encaustic Tile สานรักนักบูรณะ และโจเย่นางเอกแสนสวยจากเรื่อง Back from the Brink ล่าหัวใจมังกร ที่เคยฉายใน Monomax มาแล้ว จึงทำให้เคมีพระนางของเรื่องนี้เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมาก โดยเล่าเรื่องราวความรักของเย่เชียนหลิง สาวสวยที่แอบชอบเพื่อนร่วมรุ่นอย่างกู้สวินมาเป็นเวลานาน เมื่อถึงวันจบการศึกษา เธอจึงตัดสินใจสารภาพรัก แต่กลับโดนเขาปฏิเสธอย่างไม่ใยดี ต่อหน้าคนทั้งมหาวิทยาลัย เย่เชียนหลิงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เธอจึงกลับมาเล่นเกมออนไลน์ เพื่อฮีลใจจากความอกหัก พร้อมระบายความในใจที่โดนกู้สวินหักอก โดยไม่รู้เลยว่าเพื่อนที่คอยเล่นเกมกับเธอมาตลอด คือกู้สวินชายหนุ่มที่เธอแอบชอบนั่นเอง
สวัสดีครับ ผมมารายงานตัวแผนกธุรกิจที่ 9 กู้สวิน
คุณมาเริ่มงานเหรอ เชหลิง ลาก่อนนะ จบแล้ว ตอนที่ฉันทำเรื่องลาออกอยู่ กู้สินก็มาเริ่มงาน
เอาใจช่วยไปกับความรักของพวกเขา พร้อมลุ้นไปกับเรื่องราวว่าจะลงเอยอย่างไร กับซีรีส์ Everyone Loves Me อยากรักเธอไปทุกวัน ดูได้แล้ววันนี้แบบภาคไทยและซับไทยถูกลิขสิทธิ์ทาง Monomax อัปเดต 4 ตอนใหม่ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ